สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของผักบุ้งเลยค่ะ เคยคิดเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ ว่าต้มกี่นาทีเนาะถึงสุกกำลังดีนะคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ ตัวช่วยของเราวันนี้นะคะ ก็คือเบกกิ้งโซดานั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ สามารถใช้เกลือแทนได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากนั้นนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดได้เลยค่ะ น้ำต้องเดือดจัดนะคะ หลังจากน้ำเดือดก็ใส่เบกกิ้งโซดาหรือเกลือลงไปได้เลยค่ะ ให้ใส่ในส่วนของก้านผักบุ้งก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยยอดค่ะ เริ่มจับเวลาได้เลยค่ะ ระยะเวลาเราจะใช้ สองถึงสาม นาทีก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ ใช่แล้วค่ะ สองถึงสาม นาทีก็เพียงพอแล้วค่ะ หลังจากครบเวลานะคะ ให้รีบนำมาแช่ที่น้ำเย็นจัดได้เลยค่ะ แช่น้ำเย็นจัด สามสิบ วินาทีนะคะ หรือว่าครึ่งนาทีนั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้ผักบุ้งกรอบๆไว้ทานแล้วล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทิ้งไว้ไม่ดำด้วยค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ